สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ เป็นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารสั้นนะครับ แล้วก็การตรวจคำตอบ นะครับอ่ะมาดูเริ่มมาดูกันเลย จากโจทย์ข้อหนึ่งนะครับกูจะทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่ง อ่า เก้าร้อยสิบแปดนะครับ ตัวตั้ง หารด้วยสี่เป็นตัวหารนะครับ ลักษณะการหารสั้นนะครับเครื่องหมายการหารสั้นนะครับ ก็จะโค้งนะครับ แล้วก็ขีดล่าง นะครับ แต่หารยาวเนี่ย จะขีดบน นะครับ <coughs> หารสั้นเนี่ยจะเป็นการหารที่ไม่ได้บอกขั้นตอนการหารอย่างละเอียดนะครับ หรือว่าเป็นเหมือนจะเป็นการหารเร็วนะครับ อ่ะ ตัวตั้งอยู่ด้านในนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวหารอยู่ด้านนอก อ่ะเราก็หารจากด้านหน้าเลยสี่นะครับแม่สี่เราก็ท่องแม่สี่คูณอะไรใกล้เคียงเก้าเพราะว่าได้เก้ามันไม่มี นะครับ ก็คือสอง สี่คูณสองได้แปดนะครับเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่ง นะครับเศษเป็นหนึ่งเอาไปแปะไว้กับหกก็เป็นสิบหกนะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็สี่ คูณอะไรได้สิบหกนะครับ ก็หรือว่าใกล้เคียงนะครับอ่ะสี่ สี่ได้สิบหกลงตัวพอดี นะครับแปะไว้นะครับตรงนี้ ได้สิบหกลงตัวพอดีไม่มีเศษนะต่อไป ตัวสุดท้ายก็คือ สี่คูณอะไรได้แปดก็คือสี่ สอง แปด อ่ะจบมาเป็นคำตอบก็คือสองร้อยสี่สิบสอง ตอบนะครับ เป็นตัวเลขไทยขีดเส้นใต้ด้วยใต้คำตอบ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ไม้บรรทัดด้วย ตัวคำตอบง่ายๆนะครับ ก็เป็นการย้อนกลับ ก็เอาคำตอบที่ได้สองร้อยสี่สิบสอง คูณนะครับ คูณสี่ก็คือคูณ ตัวหารตัวนี้คูณสี่ ถ้าคูณกันเสร็จแล้วนะครับคำตอบที่ได้เท่ากับ ตัวตั้งด้านหน้า แสดงว่าเราทำถูก นะครับอ่ะ นั่นคือ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งในหน้าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่ะหน้าต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นการหารยาว นะครับ การหารยาว อันนี้จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะตัวหารมันจะเป็นเลขสองหลัก อ่ะข้อหนึ่งมาดูยี่สิบเก้านะครับ หกร้อยหกร้อยหกสิบเจ็ดหารด้วยยี่สิบเก้านะครับ หารยาวนะครับ จะอยู่ขีดบนคำตอบอยู่ด้านบน ด้านล่างจะเป็นขั้นตอนการหาร เริ่มจากยี่สิบเก้าหารหกไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันน้อยกว่า ฉะนั้นเราต้องไปหารหกสิบหกเลยรวบ นักเรียนก็ประมาณดูว่ายี่สิบเก้าเนี่ยคูณอะไรใกล้เคียง หกสิบหกหรือว่าไม่ใกล้เคียงหกสิบหกที่สุด แต่ห้ามเกิน นะครับ ก็จะได้ยี่สิบเก้าคูณสองคำตอบอยู่ด้านบนนะครับ คูณสองได้ ห้าสิบแปดใกล้เคียงที่สุด เพราะถ้าคูณสามไม่เกินนะครับ เสร็จแล้วหกสิบหกเนี่ยลบห้าสิบแปด ก็เหลือแปด นะครับ เหลือแปดดึงลงมานะครับเหลือแปด คราวนี้ การหารก็จะย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้ว เศษเป็นแปดนะครับก็ดึงเจ็ดลงมานะครับดึงเจ็ดลงมาคราวนี้เราก็ไปประมาณดูว่ายี่สิบเก้าเนี่ย คูณอะไรได้แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ยี่สิบเก้าคูณสามได้ได้ได้แปดสิบเจ็ดพอดีนะครับ ลบกัน นะครับ เป็นศูนย์ไม่มีเศษ ตอบยี่สิบสามเป็นเลขไทยนะครับตัวคำตอบเหมือนเดิมนะครับเอาคำตอบที่ได้นะครับยี่สิบสามคูณด้วย ตัวหารเท่ากับ ตัวตั้ง อ่าแสดงว่าถูก อันนี้จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับอ่า สุดท้าย หน้าที่สามจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหา หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ กล่องใบหนึ่งบรรจุดินสอยี่สิบ ยี่สิบสี่แท่งดินสอ อ่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แท่งเนี่ย บรรจุอยู่ในกล่องกี่ใบ นะครับ แน่นอน เป็นเรื่องของการหาร นะครับ เราก็ใส่เลย มีดินสอนะครับใส่ไปด้วยเริ่มจากแรกเลย มีดินสอเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แท่ง นะครับต่อมา กล่องใบหนึ่งบรรจุดินสอได้ นะครับ ยี่สิบสี่ แท่ง สุดท้ายเขาถามอะไร ดินสอบรรจุอยู่ในกล่อง อ่ะ ก็นำมาหารกันนะครับดินสอทั้งหมดเนี่ย เอามาแบ่งให้มันเท่ากันอยู่ในกล่องเนี่ยยี่สิบสี่กล่องก็คือการหารนะครับ ยี่สิบสี่กล่อง ก็จะได้ เท่ากับห้าสิบสามใบนั่นเอง แล้วก็ตอบนะครับดินสอบรรจุอยู่ในกล่อง เป็นเลขไทยห้าสิบสามใบนะครับขีดเส้นคำตอบเรียบร้อยนะครับ เรียนเขียนทำขั้นตอนให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหานะครับการหาร ส่วนข้อสองนักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็ไปวิเคราะห์โจทย์ตัวเอง นะครับ อ่านให้เข้าใจนะครับวิเคราะห์โจทย์ นะครับแสดงขั้นตอนการ หารและก็การทำให้ละเอียด ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ งานวันนี้มีทั้งหมดสามหน้า นะครับใน นักเรียนก็ดูปฏิทินประกอบไปด้วย นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ